อุ้ยแย่งเขาเลย ปล่อยเลย ปล่อยจ้า ปล่อยปล่อยปล่อยบิงโก หัก บิงโก เอานี่แมวอีกตัว คลานตามตัวกันมา <laughs> แมวคลานตามตัวกันมา <laughs> แมวคลานตามตัวกันมา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลานตามตัวกันมา แมวคลานตามตัวกันมา เอ้ย คลานตามตัวมา <laughs> คลานตามตัวกันมา ขอจับหน่อย เอ้ย เล็บยาวเนี่ย ไม่ได้ตัดเล็บ ขอตัดเล็บ <laughs> ง่วงเหรอ ไอ้สองตัวสองคนทำไม มานี่ดิเล็บ แมวสองตัว นี่แมวอีกตัว อิจฉา ตัวอิจฉา ตัวอิจฉานี่ตัวอิจฉา ตัวอิจฉา เอ้ยโอ๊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 ย ไม่เล่นแล้ว